เอาละครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ดูว่า Stickman Supreme อะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่แล้ววันนี้เราจะมาดูบอทสู้กันโอ้ มาดูทำไมบอทสู้กัน จะเป็นการ random บอท อืม จะ แมตช์นี้จะเป็นการ random อาวุธนะครับโอ้โหตอนนี้อือหือ สีเหลืองจะรอดไหมและก็ไม่รอดอ่าลืมอีกรอบ อ่าคราวนี้สุ่มอาวุธ สี สีน้ำเงินได้อาวุธกากอยู่นิดนึง เอาเพราะว่าเอาไว้ teleport ได้ ได้เฉยๆเออและเขาก็ยิงมั่วเลย คือส่วนสีเหลืองได้เคียวยมทูต ตัวที่ไม่เหมือนเคียวยมทูตจริงๆเพียงเพราะมันเป็นสีฟ้าอ้าวแล้วสีเหลืองก็ชนะ อ้าวแล้วก็หลอดแล้วก็หลอดเลือดหาย มาและคราวนี้ใครจะชนะอีกเนี่ยโอ้โห ไหนคราวนี้คราวนี้ใครจะชนะคราวนี้ใครชนะ ไหนไหนไหนดูสิ ไหนไหนเออเอาเอออือหือ เชียร์สีไหนคอมเมนต์ได้ แต่ถ้ามันปิดคอมเมนต์มันก็ไม่เป็นไร โอเคทีนี้ทำสีเหลืองได้เปรียบมากเลยนะครับตอนนี้เพราะสีน้ำเงินเพราะสีน้ำเงินมันใช้ได้แต่อาวุธกาก และอันนี้อาวุธไม่กากแต่แต่ได้มาแพ้ไอศครีมบรา อ่าโฆษณา ไง skip เฮ้ยโฆษณา Facebook โอเคทีนี้กลับมาเจกลับมาในแมตช์อีกแล้วนะครับคราวนี้สีน้ำเงินได้อาวุธดีครับ บวกกับบวกกับเหลืองก็ได้อาวุธดี แต่เป็นปืนแต่ยิงออกมาเป็นกล้วยและจะแพ้ไหมจะแพ้ไหมจะตกไหมไม่ตกโอ้โห โดนฟรีซไปเมื่อกี้และก็และ สีน้ำเงินจะตายไหมน้ำเงินจะตายไหม ไม่ตายและอีกฝั่งนึงจะตายไหมจะตกตายไหมคราวนี้ ตายไหมตายนะครับโอ้โห น้ำเงินไม่ได้เปรียบเลยน้ำเงิน เป็นแพ้ แพ้แพ้แพ้สี่รอบใช่ไหมเนี่ย คราวนี้ได้อาวุธอะไรอ๋ออ๋อระเบิด เออระเบิดไม่ระเบิด เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยติดบั๊กเฉย เอาจะชนะไหมจะชนะไหมจะชนะไหมไม่ชนะอีกแล้วแพ้อีกแล้ว เอาละครับวันนี้ ตอนนี้สีน้ำเงินได้รองเท้า เพราะว่าเหมือนเหมือนรองเท้าไอรอนแมนแต่ก็ไม่ใช่ไอรอนแมนเพราะว่าเป็นสีน้ำเงินและสีเหลืองจะโดนรถไฟชนไหม ไอรอนเทรนไหม ไม่โดนไม่โดนน้ำเงิน ตายอีกแล้ว และคราวนี้ก็มาใน มาในโหมดต่อสู้ อ้าน้ำเงินได้เปรียบแล้ว แต่น้ำเงินก็ไม่ค่อยได้เปรียบเหมือนกัน เพราะว่าได เพราะว่าโอ้ เพราะว่าสีเหลืองอะ เพราะว่าสีเหลืองชนะไปเจ็ดแปดรอบ รอบแต่น้ำเงินเพิ่งชนะสองรอบ คราวนี้จะแพ้แน่เลย เออ แพ้ แพ้แน่ๆ เอาไป สีเหลืองเอาระเบิดของแกไป หรือสีอะไร ไหนดูสิ ไหน ไหน เออ แตกสอง แต่น้ำเงินชนะ เพราะเหลืองตายก่อน อันนี้อะไร การ์ดต่อ เอาละครับ จังหวะนี้ น้ำเงินใช้การ์ด การ์ดอะไรไม่รู้ การ์ดอะไร เฮ้ย การ์ด Battle Fight เหรอ Battle Fight ทุย ทุยแรก และตอนนี้ อีสีเหลืองใช้ beam และสีน้ำเงินก็ตกอีกแล้ว ตกตายอีกแล้ว อ้าวแล้วสีเหลืองก็ตก โฆษณา ผมขอ sorry สำหรับโฆษณาด้วยนะ ผมซื้อ ผมซื้อปิดโฆษณาไม่ได้ ผมไม่มีตังค์ มันมีให้ซื้อปิดโฆษณาไหม หรือว่าให้ปิดโฆษณาอยู่แล้ว เออ หรือว่าปิดเน็ต ปิดเลยอ่ะ เออ ไม่ เออ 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 ช่างมาเดี๋ยว โอเค แล้วตอนนี้ มีสู้กันมันเลย โอ้โห สีน้ำเงินชนะอีกแล้ว แต่ชนะก็น้อย นี่ ถ้าดี ถ้าสีน้ำเงินชนะอีกสี่ สี่รอบ รอบน้ำเงินก็จะได้เปรียบ เปรียบอยู่ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ อีสีเหลือง สีเหลืองใช้ลอลิป๊อป พบกับสีน้ำเงินใช้มีด มีดสั้น และตอนนี้เขาจะล้มไหม ล้ม น้ำเงินได้เปรียบ น้ำเงินเริ่มได้เปรียบแล้ว แต่ตอนนี้ ก็มาที่ด่าน มันเกาะลอย ไว้กลาง โอ้ย สารพิษ และน้ำเงินก็ชนะ คราวนี้จะมีอะไรอีกไหม คราวนี้น้ำเงินได้อาวุธเทพ เทพและสีเหลืองก็ได้อาวุธดีเหมือนกัน มันไม่ใช่อาวุธเทพหรอก มันก็อาวุธดีทั้งคู่ โอเค และทีนี้ใครจะชนะ ใครจะชนะ มาลุ้นกัน อ้า แล้วสีน้ำเงินชนะอีกแล้ว โอเค ทีนี้อ๋อนี่แมปที่ผมสร้างเอง ตอนแรกสร้างไม่รู้เรื่องเลย โอเค จังหวะนี้ใครจะโดนลาวา หรือว่าใครจะโดนปัดกระเด็นไป เออ น้ำเงินอีกแล้ว ฮ่าย โฆษณา ฉันเกลียดโฆษณา เฮ้ย จะ skip skip เออ เฮ้ยเหนื่อย เอาแล้วตอนนี้สีน้ำเงินเออเริ่มนำแล้วเริ่มนำแล้วนำไปหนึ่งแล้ว แล้วสีสีเหลืองจะชนะไหมคราวนี้เพราะสีน้ำเงินตอนนี้นี่มี Infinity Gauntlet เป็นของธานอสและและสีเหลืองมีแค่แค่ธนูกากาก มันกากไหมเนี่ย โอ้โหโดนลูมแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยโดน อืมสโลโมยโอ้ย เดี๋ยวนะใครจะชนะใครจะชนะลุ้นกัน เหลืองหรือน้ำเงิน ใครจะชนะใครจะชนะเหลืองแน่เลยเหลืองแน่เลยเออเหลือง และคราวนี้ก็เท่ากันนะเก้าเก้า โอเคทีนี้ฝั่งไหนจะชนะเหลืองหรือน้ำเงินเหลืองหรือน้ำเงิน เหลือง เหลืองมีเอออะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรดี เขาเรียกอะไรนะเออช่างมัน ส่วนส่วนสีน้ำเงินมีถุงมือไอรอนแมนและเหลืองก็ชนะทีนี้เหลืองกลับมานำอยู่หนึ่งคะแนน และตอนนี้ใครจะชนะอีก และหนึ่งเหลืองก็นำอีกแล้ว เหลืองก็นำนำน้ำเงินไปแล้วน้ำเงินจะยอมไม่ได้ ให้น้ำเงินใช้ดาบคาตานะดาบคาตานะทำไมไม่ใช้ดาบคาตานะตัดสะพานเออสะพานแตก จะชนะไหมจะชนะไหมสีน้ำเงินจะชนะไหมชนะไหมและก็แพ้อีกแล้ว คราวนี้ใครจะมาคราวนี้จะชนะไหมสีไหนชนะสีไหนจะชนะโอ้โหชนะอีกแล้ว โอเคสีน้ำเงินมันได้ให้มาสิบคะแนน และ และสีเหลืองยังได้มาห้าสิบสอง สิบสองคะแนน แต่ตอนนี้เขาจะได้ ตอนนี้ใครจะชนะใครจะชนะ ระหว่างโลลิปอปกับ กับอากาศโอ้และน้ำเงินก็ชนะไปอีกแล้ว และโฆษณาก็มาอีกแล้วเอาแล้วครับกลับมาในแมตช์ทีนี้ สีน้ำเงินได้ เอ่อ แปรงวาดรูป โอ้พูดสะทุเรศเลย และสีสีเหลืองก็ได้เลื่อยเลื่อยมันใช่เลื่อยไหม หรืออะไรอ้อแล้ว และน้ำเงินก็ตกถนนตายเฮ้ย กลับมาในนี้ ในนี้จะเป็นดัน มันอะไรไม่รู้รู้ลอยได้สีดำเวลาเราเหยียบแล้วเขาจะมีสีสีเขียว เขียวอ่อนขึ้นมาเหมือนเป็นเป็นสื่อของแฮกเกอร์ เอออยู่กลางทะเล ใครจะชนะใครจะชนะ และโอ้เหลืองชนะอีกแล้ว แมตช์จะจบ โอเค แมตช์จะจบตอนไหนเรารอดูก่อน เราจะชนะไหม แมตช์จะจบตอนไหนดี แมตช์จะจบตอน สิบโมงสามสิบเอ็ดโอเคนะ อันนี้ stream ไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ stream ไม่ได้อยาก stream มาก โอเค แล้วก็กลับมาในแมตช์ตอนนี้สีเหลืองได้อาวุธที่ได้อาวุธดีส่วนสีน้ำเงินได้อาวุธ วุธเริ่มแรกนั่นก็คือดาบโอ้ตอนนี้ใครจะชนะสีเหลืองเออ เหลืออีกนาทีเดียว เหลืออีกนาทีเดียว และคลิปก็จะหยุด ไปใครจะชนะใครจะชนะใครจะชนะ เออสีเหลืองอ้าวเฮ้ยสีเหลืองจะนำเอาไปยี่สิบกว่าแล้ว เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองจะชนะไหมและสีเหลืองก็แพ้ และโฆษณาก็มาอีกแล้วเฮ้ย โอเค ตอนนี้ครับ ถ้าแมตช์นี้จบปุ๊บนี่เป็นแมตช์สุดท้ายเพราะมันจะสิบเพราะมันจะสิบโมงสามสิบเอ็ดอยู่แล้ว เออแล้วตอนนี้ใครชนะใครจะชนะ มาลุ้นกัน แต่สีเหลืองน่าจะชนะนั่นไง และ และต้องจบแค่นี้ไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย